สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเจี๊ยบอีกแล้วนะคะ แล้วก็มีคุณครูหม้อคุณครูมดนะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ 16 เดือนกันยายน พศ 2564 นะคะ วันนี้หลังจากที่เด็กได้ฟังวรรณกรรมเรื่องอะไรคะขนมครกหน้าแคะ กับคุณครูหลามไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูทั้ง3ท่านก็จะมีกิจกรรม cooking มาฝากเด็กๆนะคะ คุณครูจะพาไปทำกิจกรรม cooking ก็คือ ขนมวุ้นหน้าแคะนะคะ คุณครูมดจะอธิบายส่วนผสมนะคะ ส่วนคุณครูม่อก็จะอธิบายวิธีทำนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะท่านผู้ปกครองพร้อมยังพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ ต่อไปเราจะมาพบกับส่วนผสมการทำวุ้น หน้าแคะของเรานะคะ อย่างที่หนึ่งเลยก็คือสี น้ำนะคะ น้ำสีก็คือสีเขียวได้จากธรรมชาติได้จากใบเตยนะคะ ต่อไปคือน้ำที่สองคือน้ำสีแดงได้จากฮีลูบอยนะคะ ต่อมาอันต่อมาคือน้ำตาลนะคะ ต่อไปคือกะทินะคะ แล้วก็เกลือของเรานะคะ ต่อมาคือที่ขาดไม่ได้คือผงวุ้นนะคะ สุดท้ายก็คือแม่พิมพ์นะคะ แม่พิมพ์จะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ด้วยกันนะคะ ทีนี้ถ้าเด็กๆเตรียมสิ่งของเสร็จแล้วเด็กๆมาพบกับขั้นตอนการทำเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูวิธีการทำนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องต้มน้ำให้เดือดแบบนี้นะคะ พอต้มน้ำให้เดือดเสร็จแล้ว เราก็จะใส่ผงวุ้นนะคะ เราก็จะใส่ผงวุ้นลงไปเลยนะคะ ตามปริมาณที่เราทำใส่น้ำน้อยน้ำมากแค่ไหนเราก็ใส่ ให้พอประมาณนะคะ นี่เราใส่ผงวุ้นลงไป เพื่อที่จะให้วุ้นเซตตัวง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเราใส่เยอะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ทัพพีนะคะ คนให้ผงวุ้นแตกตัวนะคะ ถ้าผงวุ้นเป็นก้อนแบบนี้เราต้องทำให้เขาแตกตัวนะคะ ใช้ทัพพีบี้ลงไปนะคะ ให้ผงวุ้นเราแตกตัวก่อน ค่ะ คนไปสักพักนะคะ ให้ผงวุ้นแตกตัว ค่ะ ตอนนี้ผงวุ้นของเราก็ได้ ละลายเสร็จสิ้นแล้วนะคะ คือละเอียดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเลย แล้วแต่เรานะคะ ชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ ค่ะ ใส่ลงไป เราก็จะคนให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ ให้น้ำตาลละลาย